วันนี้ก้อยมาเก็บกระเทียมป่านะคะ และใบกระเทียมป่าเนี่ยค่ะ คือจะมีกลิ่นเหมือนกระเทียมเลยนะคะ ซึ่งอร่อยมากค่ะ เรามาเก็บกันสดๆในป่าเป็น organic food จริงๆเลยค่ะ และ สิ่งเนี้ยค่ะ มันเหมือนเราแบบมันอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูสิเต็มป่าเต็มไปหมดเลยค่ะ